ถือเป็นการปรับโฉมใหม่ที่ทำให้รถซีดานยอดนิยมรุ่นนี้ดูสดใสและแตกต่างจากเดิมมากขึ้น ภายนอกของตัวรถมาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย กระจังหน้าแบบใหม่ตกแต่งด้วยโครเมียมบางเฉียบรับกับชุดไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ที่คมชัดและทันสมัยเสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ตัวถังสีเขียวพิสตาชิโอให้ความรู้สึกสดชื่น สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชอบความแตกต่าง กันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่มีเส้นสายที่ดูสปอร์ตและลงตัว ล้ออัลลอยขนาด 16-17 นิ้วลายใหม่เสริมบุคลิกให้ตัวรถดูมั่นคงและพรีเมียมมากขึ้น ส่วนด้านท้ายไฟท้าย LED แบบทรงยาวเชื่อมต่อกับฝากระโปรงหลัง ช่วยให้มิติของรถดูกว้างและโดดเด่นยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Honda City 2026 สีเขียวพิสตาชิโอถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ทั้งความหรูหราและความสะดวกสบาย เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร พื้นที่โดยสารกว้างขวางเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล คอนโซลกลางตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch และการจัดวางที่ใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาดใหญ่ช่วยให้ผู้ขับควบคุมการใช้งานได้สะดวกขึ้น ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนเพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระทำให้ใช้งานได้อเนกประสงค์มากขึ้น ด้านสมรรถนะ Honda City 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรที่ให้กำลังและแรงบิดที่เหมาะสมต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีรุ่น E HEV Hybrid ที่ผสานการทำงานของเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการเร่งแซงและประหยัดเชื้อเพลิงได้ดียิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้การทรงตัวมีความมั่นคงมากขึ้นทั้งบนถนนเมืองและถนนนอกเมือง การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำและตอบสนองรวดเร็ว ให้ความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ด้านระบบความปลอดภัย Honda City 2026 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย และกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคนมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง โดยรวมแล้ว Honda City 2026 สีเขียวพิสตาชิโอเป็นรถซีดานที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านความสวยงาม ความทันสมัยและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ หรือครอบครัวเล็กที่ต้องการรถที่ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร พร้อมด้วยสมรรถนะที่ครบเครื่องและระบบความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มซีดานคอมแพคปี 2026